เดี๋ยวกูฮิวก่อน
บอกแล้วบูนผมจุดยุทธศาสตร์จุดนี้ กูแห้ง
เอาเฮ้ยแล้วมันเดินมาตีกูได้ไงเฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยที่นี่กรอบปะเนี่ยทีม
เออมันรู้หมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันกรอบ ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงอยู่ตรงนี้
ไอ้เบนซ์เบนซ์เอาย้อนขึ้นเบนซ์เอาย้อนขึ้นเบนซ์
ไอ้สัตว์ที่นี่กรอบ มามาพี่เอกมา
มาไหนอะ
พี่เอกมา
ไปดีก็ไปดีมันก็ไปดีมันก็ไปดีมันไปดีไปซ้ายไปบนซ้ายซ้ายขวา
ทางนี้
เฮ้ย
ก็ได้
เก็บไปฉายกูแจ๊กแจ๊กเก็บไปฉาย
มันทำเฮียอะไรข้างบนน่ะ
มันขึ้นไปหามันขึ้นไปหายอนไอ้สัตว์มึงดูดิไอ้ยอนวิ่งลงมาเร็วไอ้ยอนวิ่งลงมาเดี๋ยวกูบอกให้ว่ายอนอยู่ไหน
ฮิวฮิวฮิวพี่แวนฮิวฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อน
เฮ้ยคนอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยกูก็บอกแล้วไอ้สัตว์มันรู้ได้ไงเหี้ย เย็ดแม่กูนั่งนิ่งๆเออ
มันกรอบใช่ปะ
วิ่งมาเด็มึงวิ่งเร็วๆมาเด็มึงวิ่งเร็วๆมึงวับมึงดึงกูกลับไปก็ได้มึงมาเด็
มันกรอบไอ้เหี้ยใช่ปะเนี่ยนี่มีมีทวิตด้วยเหรอ
เอออีเตเฮ้ยมีทวิตด้วยมีทวิตมีทวิต
ไหนมึงดูดิเจอป่ะเจอป่ะแต่มึง search ดิไอ้เหี้ยคนจีนซีเป็งควยอะไรเนี่ยเหี้ยแล้วกูนั่งอยู่หลังกล้องไอ้สัส
โอ้โหไอซีเปงไอสัตว์ไอซีเปง
เดินดิ่งมา เป็นไรสรุปเป็นไร เป็นนี่คือเป็นไร โมลิ ใส่ด่านอะไรกันมามาหลายคนเลย
ผมใส่ปีก
เนเมซิสเหรอ
เนเมซิสบอกมาแน่ขวาล่าง
เบเกอร์ไม่ใช่เนเมซิสอยู่กับกูขวาล่าง
ฉีกไปทางบ้านเลยกัน
เอาไอ้เหี้ย อะไรน้อง อะไร จะแตกว่ะดิว ยัง
เปลี่ยนแม่งเลย มันไปซ้ายบนนะ
ล้มร้องเหรอ
แข็ง แข็งแข็งแข็ง ไล่ผมต่อ โอ้โหโดนได้ไงวะชิบหายแล้วจังหวะนี้
อยู่ไหน โอ้ยเฮีย perk
อยู่แมทเทพ ตรงบ้านเล็ก
ไอ้นี่ perk มันมี perk ไอ้นี่ ตรงบ้านเล็กเฮียอะไรเสียงหัวใจดังถึงบ้านใหญ่
ผมบอกแม่แม่เทพตรงบ้านเล็ก โอ้โห ทำไมมันพุ่งไวอย่างวะพี่
นั่นมันร่างกลางฮัลโหล
โอเค โลกไปไหน ไปสี่สามคน
เออ ไม่ไล่กูหรอก โอ้ อันที่จะวิ่งเข้ามาวิ่งไปทางนู้นก็โดนอุ้มโอ้นี่คือกูไม่จุกก็คือเรียบร้อยเลยใช่ไหม งานมาทันที
พุ่งแบบ limited มันไล่พี่นะ
เออ มันเห็นผมเหรอวะทุกคน มัน skill เหมือนเห็นผมเลยอะเนี่ย มัน skill เหมือนเห็นผมเลยอะ
มัน skill แม่นเนี่ยพี่ ผมโดน skill สองรอบไม่ได้โดนตี มีเพื่อนใกล้ป่ะพี่นอกจากผมอ่ะ
มีคนมาช่วยแล้วใครไม่รู้
เออ
ทำอะไรติม
ผมปั่น
เพื่อนตายแล้ว ไอทีมทำอะไรลูก
โอ้โหเพื่อน มาบ้านเล็ก ไล่เพื่อนซ้าย เฮ้ยมันมันพุ่งแบบโหดจังวะ
ไอติมทำอะไรลูก
พุ่งอย่างกับเลี้ยวรถ เข็มแม่งเลยแล้วกัน
กูจะไปบ้านใหญ่ไอ้ที่นี่ก็ตามกูมาไอสัตว์ กูมาตรงนี้มาตามกูมาอีกไหมเนี่ย
ต้องมีวิ่งทำอะไรวะนะ
เครื่องมาเหลือแต่ข้างบนรอเหลือซ้ายบนกับบ้านใหญ่
หูหูพี่เบงคนเร็วเลย
อะไรของมึงวันนี้ไอ้ดิว
ไม่มันมี perk ไอ้นั่น
มึงก็กดให้โดนสิ
โอ้โหเร็วสั่นเลยนะพี่
แล้วที่นี่จุกนานจังไงสัตว์
เหลือเครื่องไอ้นี่ขวาล่างสองเครื่องแน่เลย
กูไปปั่นบ้านใหญ่ กูไปปั่นบ้านใหญ่นะ
โอ้โห ขวาล่าง ต้องหา
กูไม่ได้ไปช่วยนะ
ผมกำลังไปพี่ มันอยู่ขวาล่าง อ้าวแล้วเพื่อนมาจุกอะไรตรงนี้วะเนี่ยเหี้ยแล้ว ลำบากกูอีกแล้วเออ งานหยาบกูอีกแล้วนะ โอ้โห ทำไมมันชอบมาจุกกันตรงที่เพื่อนโดนแขวนไอ้เหี้ย
โอ้ยยัดแม่เฟิงหมิน ข่วยเอ้ยจะเสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ช่วยเลยเพื่อนช่วยยัง
ย่างพี่
กูรู้สึกว่า skill มันเร็วๆแปลกๆอะ
ผมก็บอกอยู่พี่ว่ามันมันมันเร็วจังวะผมหลบไม่ได้เลย แม่งพุ่งครั้งหนึ่งเสร็จแล้วครั้งสองต่อเลยอะ
มันไม่มีจังหวะหันเมาส์เลยเหรอวะไอสัตว์
โอ้เจอ
เหมือใจกับเฟิงหมินว่ะเฮียตัวเดิมมะเนี่ยไอสัตว์
เนี่ยโคตรเร็วเลย
มีจี้ Twitch ด้วยเหรอที่เสาอ่ะ กูเพิ่งเห็น
รู้ด้วยว่าผมมีแทงหลังไอ้เหี้ย
มันมีจี้ Twitch ด้วยเนี่ยไอดิว เนี่ยทุกคนดูดิ
โมลีปะอ๋อเขาวางไว้ปะ ผมตายแล้วนะ
เออ ต้องมาฉีดก่อนไม่งั้นจูบไม่ได้
โมลี จิวโคตรโคตรแม่น
เจอใครดิว
ดวง รูปโลกพี่แล้วก็เขียนทวิต
<laughs>
แปะลิงก์ Twitch ด้วย search กัน
ลิงก์ทวิตอะไรมึงดูดิว่ามันมีเปล่า
มันดูโปรไฟล์ไม่ได้พี่ต้องพิมพ์ชื่อมัน เป็นรูปโลกอะ
<laughs> รูปโลก ใครอ่ะกูอยากรู้มีจี้ Twitch เนี่ย
โอเค Twitch มีผู้ติดตามสองคน ที่ Twitch ด้วย
<laughs>
ไม่เคย stream เกมเลย
คือมันเหม็นเว้ยผมบอกให้นะคือมันแบบ skill มันเหมือนล็อกเลยอะ เออผมจะบอกให้คือจังหวะจังหวะพุ่งมัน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 ไม่ควรจะ smooth ขนาดนี้เว้ย ไม่ต้องแอบเพื่อน
มันแบบมันมันไล่คนไหนมันก็แบบหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็สองเลยพี่ มันไม่มีดีเลยเลยอะ
ใช่มันรู้จุดนะ อันนี้เดี๋ยวไม่เนียน ส่งก่อนไม่ส่งลูกใคร
เล่นมาผมไม่ได้โดนมันตีสักครั้งเลยผมโดนแม่ง skill อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ไม่ตีผมสักครั้งเลย
You disappoint me. Is that the best you've got?
เจอเหมือนกันเมื่อวานโคตรแปลกกูเพิ่งโดนโปรแขวนปุ๊บตายเลยโอ้ยไม่ได้เล่นนานอ่ะดิมันมีตั้งนานแล้วฮัลโหล มึงเคยเจอตัวนี้ไหม เอ้ยล็อกล็อกล็อกเฮ้ยล็อกเป็นคนนอนล็อกเป็นคนนอนฉันเลยเฮ้ยล็อกเป็นคนนอนตะกี้ไอสัตว์ฉันเลยไอ้เหี้ย ฉันเลยไอสัตว์ล็อกเป็นคนนอนกูเห็นแล้วเมื่อกี้ฉันเลย เห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะเมาส์แบบว่าเมาส์มันล็อกไปกำแพงเลยอะ
Let's finish this.
มองไม่ทันมองไม่ทันก็ไม่ต้องมองอดมองไปไม่ต้อง มอง
Let's finish.
จี้ Twitch เหรอจ๊ะเดี๋ยวกูส่งแบรนด์ให้แบบแจมแจม ช่องผู้ช่องมีผู้ติดตามสองคนแต่ได้ชุด Twitch อะมึงว่าไง ทุกคน เนี่ยเอาชื่อเอาชื่อมาไป search ดิ ไอ้ดิวอย่าลืม report มันนะ zepeng อ๋อ zepeng นี่ไงที่ผมเจอกับพี่เอกอ่ะใช่ปะชื่อมันคุ้นๆนะเว้ยเจ็ดแม่ ใช่ปะพวกมึงคุ้นๆชื่อไหม zepeng อ่ะมึงกูเคยกูที่กูกำลังคิดอยู่ว่าชื่อชื่อแม่งคุ้นๆไว้สัตว์คุ้นๆปะ คือกูกับพี่เอกน่าจะเคยเจออะถ้าเกิดกูจำไม่ผิดนะ